เต็งหนึ่งภูมิใจในตัวเองที่เป็นเกย์ตอบกลับคนคอมเมนต์เสียดาย แม้จะออกมายอมรับนานแล้วครับว่าตัวเองนั้นเป็นเกย์แต่ก็ยังมีแฟนคลับบางคนนั้นยังไม่อยากที่จะยอมรับในตัวตนของเต็งหนึ่ง คณิศหนึ่งในสมาชิกวง B.O.Y โดยล่าสุดเต็งหนึ่งนั้นครับก็ได้โพสต์ภาพข้อความลงในทวิตเตอร์ซึ่งเป็นภาพคอมเมนต์ของชาวเน็ตคนหนึ่งที่ได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้เพลงแค่เธอรักฉันที่เจ้าตัวนั้นร้อง cover ไว้วันที่ 4 ธันวาคม 2016 พร้อมบอกว่าเสียดายไม่น่าจะเป็นเกย์เลย งานนี้หนุ่มเต็งหนึ่งนะครับจึงต้องแคปภาพดังกล่าวมาโพสต์พร้อมกับระบุว่า 555 เสียดายทำไมเล่าเราภูมิใจในตัวเองจะตาย นอกจากนี้เจ้าตัวนั้นครับยังได้โพสต์อีกว่าเราบอกเสมอว่าเราจะ 34 แล้ว โตมากับการไม่มีต้นแบบในการใช้ชีวิตแบบเกย์เลย เราไม่รู้ว่ามันจะพอมีประโยชน์กับใครไหม แต่ถ้าการเป็นที่รู้จักของเราอยู่บ้าง จะสามารถทำให้สังคมรู้ว่าเราเป็นต้นแบบของเกย์ที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งทำงานใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายได้ไม่ต้องเก่งกว่าใครเพื่อให้แม่ภูมิใจแต่เราภูมิใจในทุกอย่างของตัวเองได้เสมอเผื่อใครโกรธแทนเราไม่เป็นไรเนอะสบายมากผ่านมาทุกอย่างแล้ว เราโชคดีที่มีครอบครัวพร้อมจะทำให้ทุกพลังลบไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยตอนนี้มีพี่เฟยเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวชีวิตยิ่งแฮปปี้ไปใหญ่ ขอบคุณมากนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ และนี่ก็เป็นโพสต์ของหนุ่มเต็งหนึ่ง คณิศครับที่ได้โพสต์เอาไว้ เป็นอีกหนึ่งข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ